คือวันนั้นก็ด้วยความที่มันมีงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ เหตุการณ์ก็คือจริงๆไม่อยากพูด เพราะว่ามันก็คือไม่ได้ถือสาแต่ก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าเออน้องเขาจำเราไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไรแค่นั้นเองวันนั้นก็เป็นแบบบรรยากาศงานอีเวนต์หลังจากจบงานมันก็คือแบบน้องเขาเดินออกมาจากลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ด้ากับอ๋องอ่ะก็คือแต่งชุดทำพิธีกรอะไรอย่างนี้แหละ
วิบวับมากชุด
แล้วเออแล้วคนนั้นเขาเราก็เคยสัมภาษณ์เขาเลยแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตกใจว่าเขาก็เดินแบบล้วงกระเป๋าแล้วก็เดินผ่านไปอะไรแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่
อืมอืมอืม
เดินแบบไม่รู้จักเราอย่างเงี้ย
ว่า เออเดินแบบไม่รู้จักเราแล้วก็เลยแบบหันมาแบบเอ๊ะแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเขาที่มาเนี่ยก็ทักทายเราแต่เขาก็เดินผ่านไปแค่นั้นเองอะไรแบบนี้
อืม อืม อ่าแต่ซึ่ง เราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้ง
เคยเคยสัมภาษณ์ก็ก็เคยสัมภาษณ์อ่ะคือแบบด้วยรายการด้าอย่างเงี้ยมันก็สัมภาษณ์ดาราหลายๆคนใช่ก็เจอแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อ่ะ เจอแขก
ก็เลยอยากแบบบอกเขาว่าเอ้ยมันนึกออกไหมมันก็เลยแบบคนในวงการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะการที่แบบเจอกันไม่ต้องการให้เขาไหว้หรืออะไรนะอย่างที่บอกในรายการนะคะ
อ่า อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า
เออว่าก็ไม่ต้องการให้เขามายกมือไหว้เราก็เป็นเด็กแบบเราไม่ได้ถือถือสาอะไรขนาดนั้นแต่แค่เอ้ยพยักหน้าทักทายกันแค่นี้เท่านั้นเอง
อืมก็คือเหมือนทักทายกันตามแบบอยู่วงการเดียวกัน
อ่าใช่ยิ้มให้กันอะไรแบบเนี้ยแค่นั้น
ยิ้ม อ่าแล้วอย่างอย่างเพื่อนเขาเราเคยสัมภาษณ์มาหรือว่าเรา
เพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนนอกวงการแต่เราก็เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็เป็นคนอาจจะแบบทำงานเป็นแบบเคยอยู่ในแบบในวงการอะไรอย่างเงี้ยละค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า อะไรที่มันทำให้พี่ด้ารู้สึกแบบว่า จี๊ดขึ้นมาหรือว่าแบบเพราะว่ามาตูยังพูดเลยว่าพี่ด้าถ้าไม่สุดจริงจะไม่มีอา moment นี้ออกมา
ก็สำหรับด้านะด้าก็มองว่าจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเท่านั้นเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปโกรธน้องเขาหรืออะไรนะบางทีเขาอาจจะวันนั้นเขาอาจจะแบบจำเราไม่ได้เลยก็ได้ก็เป็นไปได้นึกออกป่ะแต่ว่าวันนั้นก็คือใส่ชุดพิธีกรแบบเป็น glitter
อืมอืม อืม อืม หรือว่าชุดเรามันเต็มเกินไป
เอาง่ายๆว่าเป็น glitter อะ glitter ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเออคนเดียวกันเดียวกันน่ะการทักทายกันมันก็มันก็ดูเป็นมีมารยาทอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
อ่าอ่าใช่สีน้ำเงิน มารยาท อืม
แต่ถ้าบอกว่าเขาไม่เห็นเรานี้ไม่น่าจะใช่
อืม มัน มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในลิฟต์แล้วก็คือด้ารอตรงกลางลิฟต์เลย
ชั้นห้า
แล้วก็คือเปิดเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จังๆเลย
จะอาจะเราก่อน
ใช่แต่ว่าบางทีเราอาจจะตัวเตี้ยเลย
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนสูงร้อยแปดสิบขึ้น
ไปคนสูงไปคนเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้วว่าเป็นใคร
อ่า ถอดรหัสถอดรหัส
เป็นคนตัวสูงอะไรแบบนี้แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะด้ากับอ๋องยืนคู่กันเขาก็ต้องเห็นอ๋องอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเพื่อนเขาอ่ะน่ารักก็พยักหน้าทักทายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมแต่ละ
แต่เขาไม่ได้ทักทั้งสองคนเลย
เออ ฮะ
ไม่ได้ทักทั้งสองคนเลย
เขาอ่องด้วยไหมหรือไม่ถัง
หมาย อ๋องก็ไม่ได้ทักคือคือ ดาราคนนี้ก็ไม่ได้ทักทางด้านละอองเท่านั้นเองแต่ว่าเพื่อนเขาที่เดินตามหลังมาที่ออกจากลิฟต์มาด้วยกันอ่ะก็ทักทายแบบพยักหน้าเพราะว่า
อ่า เออเออ
เราก็ไม่ได้แบบว่าสนิทที่จะไปเที่ยวด้วยกันมาทักทายแบบคุยกันอะไรอย่างงี้แต่แค่แบบเราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้งจริงๆแล้วมันก็คือแบบตามหลักของของคนในวงการเดียวกันเท่านั้นเองอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า วงการเดียวกัน อ่าแต่เห็นว่าพี่ด้าได้คำตอบมาจากคนที่อยู่ในสังกัดเขาแล้วว่า
ไม่คนที่ไหนสกัดบอกว่าวันหลังอะเจอแล้วให้ไปดึงแขนเลยว่า
พูดว่า
อย่ามั่น ไม่เป็นไรเราพูดเล่นเราพูดเล่นอันนี้พูดเล่นเล่นกันอะไรแบบนี้แค่นั้นเองไม่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบน้องบางทีวันนั้นน้องเขาอาจจะแบบเหมือนมันเป็นงานตอนกลางคืนเอออ่ะน้องอาจจะแบบอาจจะง่วงอยู่อะไรแบบนี้เท่านั้นเอง
อ่า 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 เที่ยงคืนแล้ว อ่า อ่าแต่เขาเพิ่งมานะถ้าเขาขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้าแล้วอะ
นะว่าเออแล้วรู้เหรอว่างานอะไรอ่ะเธอรู้เหรอ
อุ้ยไม่รู้เลยที่แบบสามวันสามคืนอะนะ
อะไรอย่างนั้นแหละก็คือแบบ
เออ
มันมันจริงๆมันไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะแต่แค่วันนั้นอ่ะเราคุยกันในเวลาตอนจัดรายการเท่านั้นเองว่าแบบอุ้ยจริงๆแล้วอ่ะอยากก็อยากอยากบอกต้นสังกัดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็ต้องอาจจะต้องแบบมีความ
อ่า อ่ะ
friendly กว่านี้อยู่ในวงการบันเทิงเป็นแบบเป็นนักแสดงอ่ะเออเวลาเจออ่ะเราก็ไม่รู้หรอกบางทีอาจจะเจอแบบผู้ใหญ่กว่าผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยบางทียิ้มไวก็ไม่เสียหายแบบเนี้ยค่ะ
ยิ้มอ่า อ่า อ่าแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนคนนี้มันคือคนคนเดียวที่มะตูมเคยเจอเมื่อหลายปีที่แล้ว
อ่าเห็นไหม
<laughs> ทำไมเราหยุดอะพี่
ใช่ประมาณนี้เออก็คือจริงๆอ่ะด้าไม่รู้เหตุการณ์ของมะตูมแต่วันนั้นจัดรายการเนี่ยมะตูมก็เลยเล่าให้ฟังว่ามะตูมก็เคยเจอเหตุการณ์นี้เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยแหละ
อ่า อ่าหลายคนเลยอยากรู้ว่าหลังกระดาษ เอ สี่ มันมีอะไร
ใช่หลังกระดาษ เอ สี่ ก็คือเขียนชื่อดาราคนนั้นแค่นั้นเองเราก็บอกว่าใช่ไหมคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วบังเอิญว่าหลังกระดาษนั้นก็คือเป็นคนเดียวกันแค่นั้น
ใช่ เออ มันมันโป๊ะกันเลย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
เพราะมะตูมบอกว่าเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ใช่
เขาไม่เปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนไปก็คือเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาไม่ทักใครอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
ถ้าไม่งั้นถามพี่ก้าเลยด้วยความที่เราทำพี่ตอนอีเวนต์เนี้ยถ้าเราต้องเจอเขา ในอนาคต
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงหรือว่ามัน
ไม่ก็ปกติก็คือจริงๆแล้วว่าการจะทักหรือไม่ทักก็แล้วแต่เขาแต่แค่เรามองว่ามารยาทในสังคมการอยู่ร่วมกันการที่เอ่อเป็นคนในวงการเดียวกันนะคะอะอย่างเงี้ยเราเจอพี่ๆนักข่าวเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งพี่ๆไม่ได้ทำงานใช่ไหมเราไปเจอกันข้างนอกเราก็ยังยิ้มทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เรื่องปกติของการทำงานในวงการเดียวกันแค่นั้นเองเราก็แบบอยากจะให้น้องเขาถ้าเกิดเขารู้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาปรับตัวตรงนี้แต่ว่าด้ากับอ๋องไม่ได้โกรธนะแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาอะเพิ่มความแบบ
อืม อืม อ่าอ่า
friendly ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแบบน่ารักแล้วก็อยู่ในวงการได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม ซึ่งเพราะว่าหลายคนที่บอกว่ามันเป็นประเด็นเพราะว่าพี่ด้าไม่เคยโกรธเพราะว่าไม่เคยโกรธค่ะหมายถึงว่าไม่เคยมีอารมณ์เนี้ย
ไม่เออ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 ใช่แต่วันนั้นคือมันชัดเจนแต่ถ้าวันนั้นน่ะกลับกันนะด้าไปไม่ได้แต่งหน้าใส่ชุดแบบ
อ่า
วันทั่วๆไปมันเป็นไปได้ที่เขาจำเราไม่ได้บางทีเราไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นมันเป็นงานที่
จัดรายการอ่ะ อ่า ค่อนข้างเต็ม
ค่อนข้างเต็ม
อ่า
ทำผมผูกโบ
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้แล้วคือมันประชันหน้ากันอะเอออะไรอย่างเงี้ย
หรือเพราะว่าชุดเราเยอะเกินไปเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวแต่
เขาอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะใส่เป็นบาสคอตหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า เออด้วยความที่เป็นที่พี่ด้าพูดไปพี่ด้าคิดไหมว่าคนที่เราพูดถึงเขารู้แล้วว่าเป็นเขา
ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่แค่บอกว่าเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะปรับตรงเนี้ยได้อะเขาจะน่ารักกว่านี้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นเองอืม
อืม อืมอืม อันนี้แล้วตั้งแต่เราอยู่วงการมาอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกๆมาที่รู้สึกว่างง
ไม่ไม่มันก็มีแหละแต่ว่าวันนั้นมันเป็นช่วงจัดรายการแล้วพอดีว่างานอีเวนต์เนี้ยวันรุ่งขึ้นเราจัดรายการแค่นั้นเองแล้วก็มาเมาส์อะไรแบบเนี้ยค่ะเท่านั้นเอง
ๆอ่า แต่เรายังสามารถร่วมงานกับน้องเขาได้
ไม่มีปัญหาเลยเราก็แบบมาใครมาสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามอะไรแบบเนี้ยเราก็ยังที่จะมาคุยกันได้ไม่มีปัญหาแต่เขาปรับตรงเนี้ยเขาจะน่ารักมาก
อ่ะพี่ดาล่าสุดเห็นสัมภาษณ์น้องลิลลี่เนี่ยกลัวเขาวีนกลางรายการไหม
<laughs> วิจริงๆอ่ะน้องเขาน่ารักนะเออจริงๆแล้วน้องน้องเออลิลลี่เขาก็เป็นเด็กที่ซื่อๆอ่ะเป็นเด็กที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เออถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาปะทะอารมณ์ทำให้เขาอารมณ์ขึ้นหรือบิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมบิว บิว
อืม
เขาก็จะเป็นคนปกติให้สัมภาษณ์แบบปกติได้อะไรอย่างเงี้ยได้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนตรงๆมากกว่าคิดยังไงคิดพูดอย่างนั้น
เออ เออ จริงๆเหตุ จริงๆเหตุการณ์มันเกิดก่อนที่จะต้องไปออกรายการเรา
ใช่ใช่
รู้สึกแบบ กลัวไหมว่าแบบจะกลัวเขาโดนได้ไหม
แต่วันนั้นน้องน้องเขาก็เงียบเงียบวันน้องเขาก็เขาก็รู้สึกเสียเสียเสีย
เก่ง
self นิดนึงเกรงๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหนูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หลังไมค์อ่ะเขาก็ถามบอกว่าพี่ด้าได้ดูรายการหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าได้มีโอกาสดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกเองว่าผู้ใหญ่ก็เตือนแล้วบางทีอ่ะอยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะมันพูดทุกอย่างไม่ได้พูดแบบสิ่งที่เราอยู่ในหัวเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราจะระเบิดอารมณ์เป็นจริงๆเลยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูที่ที่สถานการณ์แล้วก็ความเหมาะสมด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ๆแต่ด้วย
ซึ่งซึ่งน้องเขาก็รู้สึกผิดอะไรแบบนี้
แต่หลายคนก็ทึ่งในชีวิตเขาสำหรับพี่ด้ารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ อุ๊ยรู้สึกว่าทึ่งทึ่งมากชีวิตของลิลลี่อะไรแบบเนี้ยค่ะเป็นคนที่แบบน้องเขาใช้ประสบการณ์ชีวิตแบบเออคุ้มค่ามากๆอะไรอย่างนี้
เออ
ค่ะสนุกดี
เห็นพี่มดอยากเอาเอาไปไปเทป
เดี๋ยวมาอีกแล้ววันนี้มา
เอาจริงเหรอ
วันนี้มา
แล้วพี่ด้าไปอีกไหม
ไปเนี่ย
เพราะว่าพี่ด้าตั้งไว้ว่าจะถามว่าทำยังไงให้ได้ผัวรวย
ใช่ใช่อยากให้เขาโค้ชบ้างแต่ไม่ทันละ ถ้าเกิดว่าเออรู้จักลิลลี่ได้เร็วกว่านี้เราอาจจะเผื่อมีสามีรวยบ้าง
อ่า
<laughs> เดี๋ยววันนี้วันนี้เขามาสัมภาษณ์
อ่
เออ
เจาะลึกชีวิตเขาแบบลึกกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
า
เออ
ค่ะอืม
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้าอินเสิร์ต
ขอบคุณ
พี่ดา
ครับ
นะคะ